มามามาแซ่บนำกันมะม่วง ม่วงน้อยม่วงมัน ค่ะ นี่กระเจี๊ยบปลาแดก เจี๊ยบปลาแดกบ้านเฮาวะ
ใครมี29 บาทยืมหน่อย
บ่มีแล้วเสร็จอยู่โอ้บอกไปละ หาเอ้ย บอกไปละ
เอาไปนะ กินอย่างเดียวเลยนี่
กรอบ
เดี๋ยวสั่ง
เอาเที่ยวนะ
ตอนเกยเกี่ยวแล้วรถตู้เข้าไป
รถ
เดี๋ยวไปแกมี ของงานเกี่ยวกับของ อ๋อ มันสั่งอันนั้น
หม้อข้าว
หม้อหุงข้าว 229 บาท
ของไผ
ของยายพร แกะเบิ่งของเขา ของสาวพร หม้อหุงข้าว
มันสั่งให้ผู้บ่าวมันจัก
เออ จักแล้ว จักมันสั่งให้ไผนะ งานปลาชวนตกเก็บ นี่
<laughs>
อ๋อ มันสั่งอันนี้เอง งามนี่แหละ ตกปุ
ใช่
229 อ่ะ น่ารัก ว้าย นี่
นึ่ง อันนี้นึ่งข้าวเหนียว
นึ่งข้าวเหนียวก็มี ตากินผู้เดียว เออ น่ารักดี
รัก
เตาปุ เตะบวงพร้อมนอน ก็ ตาเรามีครบ
ได้อย่าพ่นมันไปซะ
อยากไปกินข้าว
เดี๋ยวให้จ่ายให้ไหม
อย่าพอ
สั่งให้ผู้บ่าวอยาก
ใส่เอง
อันลวงซักมีกันเปิดอะก็ก็ว่าน้อยๆ กาเจือในตังน้ำก็ ไอ้น้อย อ๋อ เดี๋ยวใหญ่บอลเด้อ <laughs> ตึกปุ
คือว่าเอาอันนั้นมาน่ะ
หม้อสุกี้
เออ หม้อสุกี้น่ะ
มันงามดีเนาะ เปิดคนแรกแล้ว
สอนคนเลยเนาะ
เออ สอนคนนี่เนาะ
หลายคนที่ ยายก็บ่แลกเงินให้กัน ทำบ่ซื้อ
บ่ได้ซ้ำ บ่ซื้อเราบ่แลกหาใหญ่ เราบ่แลกแล้วเราบ่มี
บ่แลกในมื้อเช้านี่ค่อยไปแลก 1,000
ซ้ำเนี่ยวะ
ให้หมู่แลกจนเมื่อย
เปิดเลยดู
มาแล้วยา
ไปมา
สั่งเนี่ย เดี๋ยวเปิดเลยดู
อีโพด
มีหยัง
เฮ้ย ยิ่งกินยิ่งแสบ
ยิ่งกินยิ่งแซ่บ ยิ่งแซ่บยิ่งนัว